ครับมาตามข่าวกันต่อนะฮะจากต่อเนื่องจากคลิปเมื่อกี้ที่ได้ลงเป็นเสียงคลิปลับคล้ายเสียงนายกนะฮะ ก็ผ่านไปไม่ถึง30นาทีนะฮะทีมรัฐบาลก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยทีเดียวนะฮะ ก็คลิปดังกล่าว นายกอุ๋งอิ๋งยอมรับฮะเป็นคลิปตัวเองแต่เขามี วิธีแก้ตัวยังไงไปฟังดูครับ
แล้วก็ ดิฉันเนี่ยได้ทราบข้อมูลมา ก็คือจากคนที่แปลนั่นแหละคนที่เป็นล่ามนั่นแหละค่ะ ว่าทางกัมพูชาทางท่านฮุนเซนเองเนี่ย โกรธแม่ทัพภาคสองที่ได้พูดที่คลิปออกมาก่อนหน้านั้นนะคะโกรธอะไรเงี้ย ดิฉันก็โอเคเข้าใจ ก็พอคุยกันดิฉันก็บอกว่าเนี่ยในเมื่อ ท่านแม่ทัพภาคสองพูดอย่างเงี้ย ในเมื่อเราอ่ะทั้งไทยกับกัมพูชาก็เป็นฝั่งตรงข้ามกันปะทะกันอยู่แล้วเนี่ยในตอนนั้นเนี่ย มันก็ต้องพูดแบบนี้แหละก็อย่าไปถือสาเลยอย่าไปคิดเลยคือพยายามจะทำความเข้าใจก่อนว่าเขาโกรธเรื่องนี้นะเขาโกรธแล้วก็เป็นเทคนิคในการพูดหลังไมค์หลังบ้านเนาะ
เป็นเทคนิคนะ
ที่ เป็นการพูดแบบ
แก้ตัวมาว่าเป็นเทคนิคการพูดนะ
private conversation นะ เป็นคุยโทรศัพท์กันเป็น มันก็ไม่ได้ควรจะเอามาเปิดเผยนะเพราะว่ามันเป็นการเทคนิคในการคุยกันการเจรจาต่อรองนะคะ
แต่สีหน้านายกที่แถลงข่าวดูไม่ดีเลยฮะ
ก็ ดิฉันก็รู้สึกว่า ดิฉันทำตามเขาเรียกว่าอะไร มีจุดมุ่งหมายมีประเด็นที่จะ รักษาไว้ซึ่งความสงบสุขของบ้านเมืองนะคะแล้วก็รักษาอธิปไตยของเราไว้แล้วก็ประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็คุยด้วยความซอฟต์นะคะความนุ่มนวล
แบบนี้เขาเรียกแถนะแถ รัฐบาลชุดนี้อันตรายนะฮะ
ก็จริงๆแล้ว เวลาที่ คุยกันส่วนตัวเนี่ย
คอมเมนต์เอกฉันท์มากครับคอควายเต็มเลย
แน่นอนว่าก็เรียก uncle เรียกหลานก็เหมือนคนในครม.นี่แหละค่ะทำงานมาตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อนะคะเรียกอาเรียกลุงเป็นปกติ นะคะแล้วก็ได้มีการคุยกันว่าจะยังไง ระหว่างคุยไปสักพักเนี่ยดิฉันก็ไม่แน่ใจเรื่องของไทม์ไลน์ว่า ของกองทัพเป็นยังไงดิฉันก็บอกว่า เขาก็บอกให้เปิดด่านอ๋อได้เลยเปิดพร้อมกันไหมจะได้เหมือนกับแสดงความสันติภาพว่าเราจับมือปุ๊บ
เป็นเอาว่าคลิปเสียง
แล้วเปิดพร้อมกันนะคะ แล้วเขาก็ไม่ยอม
ที่ถูกปล่อยออกมาฮะเป็นคลิปจริงนะครับมันก็เพื่อนๆลองวิเคราะห์กันเองนะฮะ ว่าสมควรหรือไม่อย่างไร แต่ ใครอยากจะไปดูคลิปที่นายกแถลงข่าวนะน่าจะมีหลายช่องทีเดียวฮะที่ถ่ายทอดสดออกมานะมีคลิปยาวมากนะฮะผมก็เปิดให้ประมาณนี้นะฮะก็สรุป ใจความคือที่นายกต้องพูดแบบนั้นกับ ที่ใส่ร้ายแม่ทัพภาคที่สองนะก็เพราะ เพื่อที่จะ ประนีประนอมทำเป็นว่าอยู่ฝ่ายเดียวกับกัมพูชาอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะได้ข้อมูลอะไรบางอย่าง ในการเจรจา แต่นี้คือ ใจหลักคือใจหลักในการแถลงข่าวอันนี้นะฮะก็รอชมดูนะฮะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อ จากนี้อีกนะฮะ สนุกครับเรื่องนี้